สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับน้องมุนวยคนดีคนเดิมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาเล่นเกมไฮโลไทยนะคะ ค่าย kingmidas นั่นเองนะคะ ทุกคนวันนี้ก็พกทุนมาที่ สามร้อย บาทนะคะปะเราก็เล่นห้องเดิมนะคะ ห้องเดิมห้องดีของเรานั่นเองเนาะมาค่ะทุกคนค่ะ รอบนี้นะคะมันออกไปที่สูงไปแล้วนะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตลงให้ทุกวันเลยนะคะอามาค่ะทุกคนรอบนี้นะคะ ก็ขอลงไปที่ต่ำเลยแล้วกันนะคะ พอดีว่า เปอร์เซ็นต์ต่ำมันสูงกว่าสูงนั่นเองนะคะ ทุกคน เปอร์เซ็นต์ต่ำออกเยอะกว่านะคะ มาหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะทุกคนโอเคมาต่ำแล้วนะคะ รอบนี้สวยๆไปค่ะ พกทุนมาสามร้อยจะรอดหรือจะร่วงคะทุกคนมารอลุ้นกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอามาค่ะทุกคนเราก็ลงซ้ำไปอีกรอบ เราก็ขอลงซ้ำไปอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะคะ ดูจากเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ต่ำ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอ่ะมาจ้ะทุกคน ใครที่เข้ามาดูแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะจ๊ะ ใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามนะคะ ก็สามารถไปลองไปตามได้เลยนะคะพี่ๆค่ะใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่นะจ๊ะหรือว่า แอท เอ ที สี่แปด เข้ามาได้เลยนะคะ ฝากครั้งแรกหนึ่งร้อยบาทค่ะ ครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำยอดเทิร์นนะจ๊ะ หนึ่งบาทก็สามารถฝากได้นะจ๊ะทุกคนอามารอบนี้เราก็ยังซ้ำไปที่ต่ำอยู่เหมือนเดิมนะคะ ลงไปที่สิบบาทนั่นเองเนาะอ่ะมา ยังไงคะรอบนี้ยังไง ขอแบบสวยๆหนึ่งสองสามอ่าหนึ่งหนึ่งสองนะคะทุกคนอ่ะติดตัวคูณมานิดหน่อยเนาะ อ่ะไปกันต่อค่ะทุกคนค่ะบวกมาเจ็ดสิบจ้ะอ่ะรอบนี้ขอซ้ำที่เดิมแล้วกันคูณสองให้ด้วยนะ ซ้ำที่เดิมแล้วก็คูณสองไปด้วยนะจ๊ะ อ่ะมารอลุ้นกันเลยนะคะทุกคนว่าเราจะได้กำไรกันไปเท่าไหร่นะจ๊ะมาค่ะ เปิดมาสวยๆเปิดมาสวยๆโอ้โหตัวคูณเป็นสูงหมดเลยหนึ่งสองสามมาอือหือ หนึ่งสองสี่ค่ะทุกคนค่ะสวยงามค่ะรอบนี้ บวกมาสองร้อยหกสิบค่ะทุกคนโอเคมา รอบนี้นะคะ เราไปทางไหนดีทุกคน ซ้ำไหมซ้ำแล้วกันเนาะ ขออนุญาตซ้ำนะคะ รอบนี้นะ เปอร์เซ็นต์ต่ำแบบว่าเยอะมากนะคะ เราก็จะลงต่ำกันไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะคะไหลตามกราฟไปก่อน โอ้ยตัวคูณ สองสามสี่โอ้ยถูกด้วยทุกคนสองสามสี่ค่ะเรียบร้อยติดตัวโบนัสมาด้วยค่ะทุกคนโอ้โหรอบนี้ก็บวกไปห้าร้อยสี่สิบเลยรอบนี้ก็บวกไปห้าร้อยสี่สิบเลยค่ะทุกคน รอบนี้เราจะไปทางไหนดีสูงต่ำสูงหรือต่ำ สูงหรือต่ำ ใกล้ๆแล้วกันใกล้หมดเวลาแล้วกัน ลงใกล้หมดเวลาแล้วกันอ่ะต่ำไปจ้ะรอบนี้ย่าต่ำไปจ้ะรอบนี้นะ ต่ำมาจ้ะสองหนึ่งหนึ่งสองอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะเรียบร้อยติดตัวโบนัสมาด้วยฉ่ำๆเลยนะคะรอบนี้อ่ะบวกไปหนึ่งพันเอ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะทุกคนค่ะ อ่ะรอบนี้ไปต่ำหรือไปสูงดีทุกคนอุ้ยคนลงสูงเยอะอยู่นะ คนลงสูงเยอะอยู่นะเราไปต่ำไหม ไปสูงกันดีกว่าค่ะทุกคนโอ้ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยทันไหมอุ้ยทันอยู่จ้ะทันอยู่จ้ะเราลงไปที่สูงแล้วกันนะคะทุกคนรอบนี้ต้องมาสูงแน่นอน สี่มาแล้วสี่สามหกค่ะทุกคนค่ะสวยงามมากเลยค่ะรอบนี้นะเออบวกมาอีกสองร้อยยี่สิบนะคะทุกคนใครที่สนใจอยากลองเล่นลองตามนะคะก็สามารถมาลองมาตามได้เลยนะคะใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่หรือว่า แอท เอ ที สี่ แปด เข้ามาได้เลยนะคะทุกคนค่ะเอามา มารอบนี้ขอให้ได้ขอให้โดนนะจ๊ะรอบนี้เราก็ใส่ไปที่สูงอย่าออกต่ำละกัน อุ้ยตัวคูณ สูงมาสี่มาแล้วสี่ห้าห้าค่ะทุกคนค่ะเรียบร้อยค่ะสิบสี่สูงนะจ๊ะโอเคติดตัวโบนัสมาอยู่เด้อว่าไป ทุนสามร้อยนะคะได้กำไรมาเหนาะๆเลยนะคะรอบนี้ รอบนี้รอบสุดท้ายหรือท้ายสุดหรือเปล่า สุดท้ายและท้ายสุดหรือเปล่าทุกคนลงไปที่สูงไหม ลงไปที่สูงแล้วกันเนาะ เออลงที่สูงกันดีกว่ารอบนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะเราได้กำไรมาแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า หนึ่ง หนึ่งห้าหกค่ะทุกคนสิบสองสูงค่ะเรียบร้อยเนาะเรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะได้กำไรมาโอ้โหเยอะมากเลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวพอแค่นี้แล้วกันนะคะทุกคนค่ะได้กำไรมาเยอะแล้วนะคะ ไว้เจอเจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ